ถามสุดซอย
แต่ว่าตอนนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะพี่อุ๊บ
ครับ
เหมือนลุงพลจะมีผู้จัดการใหม่แล้วที่ชื่อนกยูง
อืมอันนี้พี่ไม่ทราบแต่ทราบว่าน้องเป็นหลานสาวของพี่สาว ลุงพลเคยเจอกันสองสามครั้ง
ค่ะ คือเป็นหลาน
อาหาก็เพิ่งจบมาก็เห็นว่าเรียนจบที่มกรุงเทพอีตรงนี้พี่ก็ไม่ทราบนะเพราะว่าหลังจากนั้นมาก็ไม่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 ได้ติดตามไม่ได้สนใจอะไรเขาส่วนจะมาเป็นผู้จัดการหรือเปล่านั้นก็ยังไม่ทราบเพราะว่าเห็นเห็นบางเพจบางยูทูบเบอร์ก็นำไปเสนอไป
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเป็นจริงๆล่ะ พี่อุ๊บ
ก็ก็ก็เรื่องของเขาไม่เสียใจเพราะพี่ก็มันก็เหมือนที่ปรึกษาแต่คนที่จะมาเป็นผู้จัดการดาราหรือคนทำงานในวงการบันเทิงได้มันจะต้องมีประสบการณ์ใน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 ด้านวงการบันเทิงมาตรงนี้ถ้าถ้าเขาทำได้ก็โอเคมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องเรียนรู้กันต่อไปนะฮะก็เป็นอยู่ที่อยู่ที่ตัวเขาทั้งสองตัวลุงตัวป้าที่จะเลือกใครเข้ามาเป็นผู้จัดการตรงนี้ก็คงคงไม่ไปวุ่นวายคงไม่ไปท้วงติงคงไม่ไปอ่าไปอะไรเขานะฮะเป็นเป็นเป็นเรื่องของเขาเรื่องส่วนตัวของเขานะครับ
รู้สึกเสียใจไหมคะ ค่ะ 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 แล้วสมมติถ้าเกิดโอเคน้องนกยูงมาดูแลจริงๆ
ครับ
แล้ว พี่อุ๊บจะยังรับงานให้อยู่ได้ไหมคะ
ก็อย่างที่พี่บอกว่าเรื่องงานเป็นเป็นเรื่องของอนาคตให้เราถ้าเราสบายใจถ้าถ้าเขาอยากจะทำงานกับพี่ต่อไปนะฮะมันต้องเกิดจากความจริงใจ เราก็สามารถทำต่อไปได้แต่ต้องให้เป็นมืออาชีพให้แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวอย่างหนูอย่างพี่
ค่ะ อื
<laughs> จะนะฮะตรงนี้ก็อนาคตดูกันต่อไปเพราะมันยังมีอีกสิบงานที่มีรายชื่อเขากับพี่จะต้องเจอกันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรอะไรมันจะดีขึ้นถ้าได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันมันอาจจะมีรอยยิ้มมันอาจจะรักกันมากกว่าเดิมก็ได้
ม อืมค่ะ
<laughs> นะฮะ
ค่ะ อ่ะ มาอีกประเด็นหนึ่ง เรื่องเงินบริจาคค่ะ มันคืออะไรยังไงคะ
อ่า อันนี้ขอปฏิเสธเลยนะครับว่าไม่ได้รับรู้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าบางเพจบางอาอันก็จะมีรูปพี่อุ๊บไปเพราะว่าเวลาไปไหน tag team กันออกงานบุญงานวัดเป็นสิบสิบงานมันก็จะมีรูปพี่อุ๊บหราไปปรากฏอยู่การเห็นบอกว่าเป็นการสร้างเศียรลุงเขาเปิดสร้างเศียรพญานาค
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่อยู่ใกล้ๆบ้านเขา
ค่ะ
อาจจะด้วยความศรัทธาความเลื่อมใสของเขาประมาณนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่การการรับบริจาคมันก็จะต้องระวังเพราะว่าดาราหลายคนเปิดรับแล้วทัวร์ลงมันจะเป็นเชิงพาณิชย์ธุรกิจหรือเปล่ามันต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างดาราดังๆเจอมาหมักเจอมาหมดแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากมันจะต้องมีที่มาที่ไปไม่งั้นเข้าตัวก็จะทำให้เดือดร้อนได้ตรงนี้แล้วที่สำคัญคือหมอปลาแอนตี้เรื่องนี้มากเพราะหมอปลาไม่เคย
ค่ะ ค่ะ
รับบริจาคหรือเปิดบัญชีรับบริจาคแบบนี้พึ่งหมอปลาก็อาจจะมีเหตุผลของเขาไม่อยากให้ลุงพลทำแบบนี้ก็คงคงคงเตือนกันแล้วนะฮะตรงนี้อย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
จากวันนี้ที่ที่ที่ทางลุงพลป้าแตนไปที่เพชรบุรีก็คงจะได้คุยเรื่องนี้ด้วยเรื่องพี่ด้วยเรื่องเปิดบัญชีรับบริจาคด้วย
ค่ะเอาแล้วอย่างนี้ยังยังคงรับบริจาคต่อเนื่องไหมคะถ้าเกิดว่าหมอปลาไม่เห็นด้วย
ครับ เห็นเขาบอกปิดแล้วนะเห็นได้ข่าวว่าปิดแล้วเปิดมาสองสามวันแล้วก็ปิดแล้วอาจจะด้วยเหตุผลของหมอปลาตรงนี้ก็อาจถึงถึงที่บอกว่าพี่พี่ถึงต้องออกมาชี้แจงเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยเพราะเรื่องบริจาคเราไม่รับรู้นะครับตรงนี้
ค่ะ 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 ซึ่งพญานาคที่จะสร้างนี่สร้างที่ไหนอะคะ
ก็ใกล้ๆบ้านลุงพลนะอยู่ข้างๆเห็นถมดินกันนะก็ตรงนั้นฮะจริงๆก็ลุงลุงแกก็จะเชื่อเรื่องเรื่องพญานาคเพราะแกบอกว่าแกเป็นลูกหลานพญานาคอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
นะเนี่ยแหวนนี่ก็ได้มาเนี่ย <laughs>
ค่ะอืมแล้วแล้วเหตุผลอะไรลุงพลได้บอกไหมคะทำไมถึงต้องสร้าง
เพราะว่าเป็นการเสริมสร้างบารมีก็เขาบอกคนสร้างเหมือนเราสร้างวัดเราก็ได้บุญสร้างพระเราก็ได้บุญอาจจะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลส่วนตัวนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วตัวพี่อุ๊บเองคิดว่าเหมาะสมไหมคะกับการรับเงินบริจาคมาสร้าง
เออบางเราต้องดูที่มาที่ไปว่าเพื่ออะไรหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมันมีเหตุผลของมันนะฮะจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
ค่ะ
ขนาดดาราดังๆก็เจอมาแล้วตรงนี้นะฮะก็ต้องชี้แจงหลักการให้ดีมันก็จะเป็นดาบสองคมนะฮะต้องต้องต้องระวังกันนะครับทำเพื่ออะไรเจตนาอะไรวัตถุประสงค์อะไรมันต้องมีคำตอบให้ชัดเจนด้วยตรงนี้และเดี๋ยวนี้ถ้ามันไม่ชัดเจนทัวร์ก็จะลงมันก็หายนะมาเยือนนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ได้เริ่มสร้างหรือยังอะคะ
อ่าเห็นบอกว่ากำลังกำลังเขาก็เริ่มถมที่ที่พี่ไปมานะที่ผ่านมาเพราะพี่จะไปบินไปบินมาเหมือนอ่าอะไรบางกะปิมินบุรีเลยเขาก็มีการถมถมที่เพราะมันถ้าทำก็ต้องใช้เงินเยอะเพราะว่าถ้าทำทั้งตัวยาวมันมีหัวมีหางมีตัวมันต้องใช้เงินเป็นหลักล้านล้านล้าน
ค่ะ
ก็ต้องมีบุญบารมีจริงๆถึงจะทำได้นะครับ
ค่ะ
ไม่สร้างทั้งตัวละเธอ
โอ้
<laughs> สร้างคนละตัวกับพี่
ก็รวมๆไปเรื่อยๆอะค่ะพี่อุ๊บค่ะแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดพี่อุ๊บคิดว่ามันจะจบยังไง
ครับครับครับ ก็พี่ว่าพี่อยากให้เหมือนเหมือนหนังไทยเหมือนหนังฝรั่งเออจบอย่างนั้นก็ต่างคนต่างมีความสุขหรือ
Happy Ending
ต่างคนต่างมีความสุขแล้วก็อาจจะแยกย้ายไปตามวิถีชีวิตของตนเพราะว่าบางทีบางครั้งเราอย่าไปยึดติดอะไรเราไม่เราเราอาจจะไม่อยู่กับคนที่เรารักตลอดชีวิตหรอกมันก็ต้องมีแนวทางชีวิตของตนต่อไปหรืออาจจะอ่าแยกย้ายกันทำงานหรืออาจจะกลับมาร่วมกันก็ต้องรอดูกันต่อไป
พี่อุ๊บมาทั้งทีขอมีคำถามเด็ดๆคำถามสุดซอยถามพี่อุ๊บหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ในเมื่อพี่อุ๊บเป็นคนแซบก็ต้องคำถามแซบๆค่ะ พี่อุ๊บค่ะถามจริงๆทะเลาะกับลุงพลเนี่ยเรื่องจริงหรือว่าปั่นกระแสเพราะว่าตอนนี้ลุงพลเงียบๆ
<laughs> ขา โอ้ยตายละ จะจะให้ไปสาบานวัดไหนดี เอาเอาทุกวัดดังๆในประเทศไทยไหมเรื่องจริงครับไม่ได้ปั่นกระแสใครจะมายอมหน้าด้านหน้าทนโอ้ดิฉันทนไม่ได้ทำไม่ได้หรอกค่ะรู้สึกยังยังยังมียางอาย <laughs> รู้สึกว่ามันเป็นเป็นเรื่องแหกตาประชาชนมันบาปนะตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ได้ปัดเลยครับเรื่องจริงนะครับเพราะว่าไม่งั้น คนรู้สึกหลายๆคนก็เจอแบบนี้นะแล้วของหนูเรื่องจริงป่ะ
ปั่นกระแสค่ะพี่อุ๊บมั้งคะ เอาละค่ะพี่อุ๊บยังไงก็ตามแต่ขอให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมันจบด้วยดีนะคะ
ค่ะ ครับ ครับ
ทีนี้มีมีมี มีของฝากค่ะบอกว่าถ้าสาบานเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่อุ๊บผิดคำสาบานขอให้เสื่อมสมรรถภาพทีมงานของเราค่ะ
ฮะ ได้ค่ะเพราะว่าชีวิตนี้ไม่คิดเรื่องเซ็กแล้วค่ะเดี๋ยวนี้มัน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 ถึงว่าเอางานเอาเงินเป็นหลักทำงานเลี้ยงคนเลี้ยงหมาแมวจรจัดมีความสุขกว่าเรื่องผู้ชายไม่คิดแล้ว โอเคยอมยินดีที่จะไร้สมรรถภาพค่ะ
ค่ะพี่อุ๊บวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆก็ขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีนะคะขอให้พรุ่งนี้การแถลงข่าวมีแต่รอยยิ้มแล้วก็จบแบบละครไทยหนังไทยนะคะพบกับถามสุดซอยได้ใหม่นะคะวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่ทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ ครับ ครับ ครับ
Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ